ออปติมัสไพรตอนใครกันแน่คือตัวจริง ย่อกดติดตามกูด้วยสัสเออกดติดตามกูด้วยนะเออกดติดตามกูด้วย อะไรวะเนี่ย นี่แหละ ตัวบ้าอะไรวะ เมื่อกี้อะไรมันยิงกู เหมือนเป็นสะกิดเล็กๆ ฮะ ฮ่อ ฉันพระเอกมาแล้ว แก ออโต้บอทหรือเปล่า ฉันออปติมัสไพรไม่ ฉันออปติมัสไพร no ไม่ ฉันคือออปติมัสไพร ไม่ ฉันคือออปติมัสไพร งั้นมาวัดกันหน่อยไหมล่ะเพื่อน เข้ามาดิ ไอออโตบอทมึงอะออโตบอทตายซะ มึงอะออโตบอทมึงก็ตายเหมือนกันอือ ล่ะตายหาไปซะโยสวกกระซวกกระซวกเขาจะกระซวกไหมโยเชี่ยกลัวขวานแทงมันอือโอ้ยไอ้แล้วใครจะรู้ไหมออปติมัสไพรตัวจริงคืออะไรเฮ้ยสวกเจ้า หน่อยตายซะอีกูไม่โดนอ้อ ได้เอาใส่เอาเสาไฟฟ้าไปกินโอ้ยอะไรแทงหน้ากูวะตายแน่เอื้อเอื้อย่อ เออโอ้กูล้มเอออะไรวะเนี่ย แกจะบวกกับฉันอีกไหมออปติมัสไพรตัวปลอม มึงนั่นแหละตัวปลอมตายหาไปซะเออ แย่แล้วฮ่าฮ่าอยากจะโดนอีกสักนัดไหม ไม่รอดแน่ไม่รอดก็บ้านมึงสิตายซะ เฮ้ย โอ้ยสะท้อนกลับมาหากูแล้วเนี่ยใช่ตายซะ เออเออ อุตส่าห์จะไม่โดนมึงจริงแล้วเนี่ยโอ้ยหนี มึงจะหนีไปไหนออปติมัสไพรตัวปลอมกลับมานี่ มึงหนีไม่พ้นหรอก มึงตายแน่จุอาจักเอตัวเองอะ หายไปไหนวะ พระเอกอยู่นี่นี่แหละว้าวว้าวเลย นี่แหละจุกระสวกกระสวก กระสวกอย่ากะว่าเอาดิไปกิน เฮ้ยสรุปมึงจะเลิกบอกว่าตัวเองเป็นออปติมัสไพรตัวจริงได้ไหมไม่กูไม่เลิก ได้ มึงตายกูก็กูกูตายมึงก็ตายเหมือนกันตายหาไปซะตายหาไปซะ สรุปแล้วไม่มีใครตายอย่างนั้นเหรอ กูคือออปติมัสไพรตัวจริง กูคือออปติมัสไพรตัวจริงแต่จิมเข้ามาบวกกับกูอีกรอบสิเข้ามาเลย ยี่มานี่ตายหาซะย่าหยุด เอออะไรวะ อะไรของมันเนี่ย ฉันคือออปติมัสไพร เออ Optimus Prime เหรอ เออ มา มานี่ดิ มึงจะทำอะไร มึงทำอะไรกู นี่แหละ มึง Optimus Prime เหรอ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  Optimus Prime อะไรกระจอกชิบหาย Optimus Prime ไหมล่ะมึงอะ อ่าชนมัด โยโยโยเปิดเพลงได้ไหมเพื่อน เออ มัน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 